กราบเรียนท่านประธานครับผมณภัทร ชุ่มจิตตินะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับที่เราบอกว่าพอมีเด็กเส้นมีเส้นสายอะไรต่างๆเนี่ยเรามองแต่ข้อเสียแต่ข้อดีครับเด็กเส้นกับเหล็กเส้นเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันครับ ถ้าเราก่อสร้างบ้านฉาบปูนเราไม่ใส่เหล็กเส้นไปบ้านมีความแข็งแรงไหมครับไม่มีความแข็งแรงครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับองค์กรการทำงานเรามีเด็กเส้นเข้ามาเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงในองค์กรของเราครับเพราะฉะนั้นมาตรการเร่งด่วนที่ผมจะทำนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวทางกระทรวงพาณิชย์ของเรานะครับจะ นำงบประมาณนะครับไป สนับสนุนให้กับกิจการร้านเสริมสวยนะครับในเรื่องของการแว็กนะครับให้เด็กเนี่ยมาแว็กออกให้หมดนะครับเด็กจะได้ไม่มีเส้นนะครับ นะครับแว็กฟรีนะครับโครงการนี้นะครับ โครงการที่สองครับ เราจะรับเป็นเจ้าภาพซื้อขายตำแหน่งนะครับให้มาที่กรมการค้าภายในครับ ใครอยากซื้อตำแหน่งไหนมาที่กรมการค้าภายใน ส่วนใครอยากเป็นสารวัตร เราให้ไปที่วัดครับ เพื่อให้เจ้าอาวาสได้ดูว่าสารวัตรที่จะเป็นเนี่ยเหมาะ พอสำหรับที่พระจะขึ้นไปนั่งไหมครับ มาตรการสุดท้ายนะครับที่บอกในเรื่องของเมื่อมีการล็อบบี้ มีการจ่ายเงินตรงนี้ไม่เป็นไรครับผมจะเข้าไปพูดคุยกับ หอการค้านะครับ นักธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ทุกโรงแรมมีล็อบบี้ และต้องมาจ่ายเงินที่ล็อบบี้ เพราะฉะนั้นผมจะไปขอความร่วมมือกับทางโรงแรมนะครับ ให้รื้อล็อบบี้ออกครับ เวลาไปติดต่อกันก็ไปติดต่อที่ลานจอดรถนะครับ เวลาไปจ่ายเงินชำระเงินเช็คเอาท์ก็ไปจ่ายกันที่ริมระเบียงแทนนะครับตรงนี้ก็จะรีบเร่งทำตรงนี้ให้นะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ท่าน ท่านณภัทร ท่านไปรื้อล็อบบี้แล้วก็จะเช็คอินเช็คเอาท์กันที่ไหนครับ น่าน่าเห็นใจโรงแรมเหมือนกัน นะอ่าท่านท่านพิเทียมเชิญเชิญครับเชิญครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับผมเห็นรัฐบาลเนี่ยพูดถึงเรื่องของการ ปราบปรามแล้วก็กำจัดเส้นสายวิ่งเต้นเนี่ยครับผมอยากให้รัฐบาลชุดนี้ทำให้เห็นเป็นประจักษ์ครับผม ผู้ชมทางบ้านเราเนี่ยครับตัววิ่งเต้นเส้นสายตัวจริงเลยครับต้องรีบกำจัดครับท่านประธานมีเคสหนึ่งครับแถวบ้าน ผู้ชมรายการสภาทอล์คของเราเนี่ยครับดูรายการสภาทอล์คจบวันเสาร์เที่ยงสี่สิบห้า พอถึงตอนเย็น ก็ออกไปวิ่งเต้นไปยืดเส้นยืดสายกันหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยครับรีบไปกำจัด ปราบปรามการวิ่งเต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ของพี่น้องประชาชนที่ชมรายการของเราครับผมขอบพระคุณครับ
ประมาณหกโมงเย็นนะหกโมงเย็นส่วนใหญ่ พวกผู้ชมเราจะวิ่งเต้นกันประมาณนั้นนะครับ มาถึง การ อภิปรายสรุปนะครับจากตัวแทนพรรคฝ่ายค้อนเชิญท่านสมชายหนองฮีครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮี จากร้อยเอ็ดครับท่านประธานครับไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันมาแก้ง่ายแบบรัฐบาลพูดนี่ไม่ได้นะอย่างท่านเอกพูดเนี่ย ยังไงอะ สอนอทองรอเนี่ยสอนอทองรอต้องหาคนหล่อๆไป เอาแล้วสอนอภาษีเจริญไม่หาคนรีดภาษีเก่งไปอ่ะ เอาแล้วสถานีตำรวจภูธรหนองฮีอ่ะ เอาคนเป็นหนองไปอยู่ไหมหรือยังไง ไม่ได้หรอกครับท่านประธานที่เคารพครับเรื่องวิ่งเต้นเส้นสายนี่มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคนไทยอยู่ในสันดาน เอาว่าแต่ว่าว่าก็ว่าเลย บางคนนี่ท่านประธานก็เห็นอยู่แล้วไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยท่านประธานครับ สอบครั้งแรกเนี่ย ไม่ได้ใช้เส้นนะใช้ความรู้ตัวเองสอบตก แต่พอสอบครั้งที่สองข้อสอบรั่วเออไม่ใช่พอสอบครั้งที่สองสอบใหม่สอบได้ นี่เห็นไหมสังคมไทยเป็นแบบนี้แล้วพอเราไปไปทำงานเป็นยังไงครับลูกท่านหลานเธอนะในบางวงวงการเนี่ยก็เส้นชัดเจนไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน ความจริงมันต้องว่าเป็นธรรมกับน้องถูกต้องกับนายไม่ขายศักดิ์ศรี และที่สำคัญเนี่ยมันมีเคล็ดลับ ใครทำงานแล้วอยากโตไวๆ โดยเฉพาะรับราชการต้องรีบแต่งงานท่านประธาน
เพราะอะไรอะครับ
จะได้ไต่เต้า ขึ้นไป นะครับ บางคนเนี่ยท่านประธานผม ผมไม่อยากระบุหรอก อย่างท่านเอกเนี่ยอ้าววันก่อนเนี่ย เป็นดาว TikTok ลูกน้องเยอะแยะมากมาย เลขาสาวสวยบอก พี่ หนูขอลาออกบอกเฮ้ย ลาออกทำไมวะเดี๋ยวพี่ขึ้นขึ้นเงินเดือนให้มันไม่เกี่ยวเงินเดือนพี่ บ้านหนูอยู่ไกลเอาเอารถพี่ไปเอากุญแจรถพี่ไปใช้ เพื่อนในเลขาเด็กผู้ชาย มันยืนฟังอยู่หน้าห้องมันรู้ว่าได้รถมันเข้ามา พี่เอก ผมลาออกครับเออมึงไปเลยไปไกลๆเลย เพราะฉะนั้นค่าของคนมันอยู่ที่ไหนอย่างที่ท่านเสน่ห์บอกมันอยู่ที่คนของใครไง
มัน
คนของใคร
มันอยู่ที่ไต่เต้าได้หรือเปล่า
ใช่ แล้วมันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเฮ้ยเด็กนายหรือเปล่าวะเฮ้ยนี่พี่นี่เด็กนายนะนี่เด็กบ้านใหญ่นะนี่เด็กรัฐมนตรีนะ เออ เพราะฉะนั้นในสังคมไทยตอนนี้มันจึงเป็นสารวันเตี้ยลงไงท่านประธานมันไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยแล้วเคสการให้สินบนที่ใหญ่ที่สุดนี่แถวภาคตะวันออกท่านประธานก็รู้โซเชียลมีเดียก็ดังนี่เรื่องจริง เป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา ก็คือว่าคือถ้าจ่ายเยอะก็ไม่ดำเนินคดี อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เอามาพูดในสภาแห่งนี้ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องค่าไฟ นี่เรื่องจริงก็คือมีเจ้าสัวรายหนึ่ง ค้างค่าไฟฟ้ากฟผ.กันไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หกพันห้าร้อย ล้าน
เอ๊ะ
ค้างค่าพาดสายสายสื่อสาร
แล้วไม่โดนตัดไฟเหรอ
ไม่โดน
เห็น
แต่ไอ้ผมนี่ท่านประธานค้างไม่กี่เดือน
อะ
ค้างไม่กี่เดือน
เป็นยังไงครับ
เนี่ย
เขา
ผมเนี่ยผมบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งยกหม้อกำลังไปยืมเงินแล้วผมก็แปะอันเนี้ยไว้ที่หม้อหม้อหม้อแปลงผม
แล้วแล้วสุดท้ายเป็นไงครับ
ก็เหลือแต่ไอ้นี่แหละครับ
เหลือแต่ป้าย
เหลือแต่ป้าย
แล้วหม้อไปไหนครับ
มันไปแล้วแล้วมันมาเขียนเยอะเย้ยอีกกรุณาจ่ายไวๆจะไม่มีใครมายกหม้อ เขียนให้ผมเนี่ย
ค้างเท่าไหร่ครับ
ค้างไม่กี่เดือนนะสองเดือนสามเดือน
ถึง
ไปเลยเรียบร้อย
ถึงเจ็ดร้อยไหมครับ
ที่สำคัญที่น่าเกลียดที่สุดที่ผ่านมาท่านประธาน วิ่งเต้นเส้นสายเนี่ยเรื่องสว เลือกตั้งสว น้ำเงินยกแผง แดงโดนเบี้ยว ส้มสอดแทรกอิสระหลุดหมด มันเป็นเรื่องของการจับมือกัน คือเขาต้องรู้ประวัตินะท่านประธานสมมติท่านประธานเข้ามาในรอบระดับประเทศแล้วท่านประธานต้องมีคู่มือเลยว่าใครหลุดเข้ามาบ้าง แล้วท่านประธานก็อ่านแล้วเวลาเข้าไปเลือกท่านประธานก็ถือโพยตัวนี้ จะได้รู้ว่าใครเป็นใครไปกา มันมันก็จะเป็นว่าการจับมือกัน ระหว่าง เสือกับลิง สอนี่คือเสือ วอนี่วอกคือลิงก็คือลิงก็จับมือเสือเสือก็จับมือลิงเนี่ย แล้วก็เข้าคูหาลิงก็จดชื่อเสือเสือก็จดชื่อลิง พอถึงอีกระดับหนึ่งก็ลิงก็เลือกเจ้าเสือเสือก็เลือกเจ้าลิงคือมันก็ออกมาเป็นสวนี่นะครับแล้วผลเป็นยังไงครับใครที่ได้ครับใครได้ครับ แม่ค้าขายส้มตำ พ่อค้าขายหมู แล้ว คนขับรถ คนขับรถ สตาร์ทหมื่นห้านี่ขับไปขับมาได้เป็นสวท่านประธาน อ๋อ
นักฟุตบอลทีมหมู่บ้าน
อ๋อ แล้วท่านประธานดูสิ จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านผมไม่มีสว เพชรบูรณ์ไม่มีสวสระแก้วไม่มีสว แต่จังหวัดบางจังหวัดครับ ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยงบประมาณบานฉ่ำเลิศล้ำล็อกสตาร์วุฒิสภาล้นเหลือเนี่ยครับสวสิบสี่คน
ท่านพาดพิงไปถึงท่าน ประธานสโมสรลุกขึ้นมาเลย
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านกับผมนายเนวินชอบใกล้ชิด ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อยากจะฝากท่านประธานครับไปสู่สมาชิกผู้ที่กำลังอภิปรายท่านสมชายหนองฮีผิดข้อบังคับหกสิบเก้า ท่านประธานครับ นี่ครับ
ใบเหลืองเหรอครับ
ครับ
ท่านเอากติกาฟุตบอลมาใช้ในสภาได้ไงครับ
ผม มันใช้ได้ครับ มันใช้ได้นะท่านประธานเขาเลือกกันเองท่านมันเกี่ยวอะไรกับผม พรรคสีน้ำเงิน เขาเลือกกันเอง เขาเลือกไขว้ หรือท่านสมชายสนใจจะไขว้กับผมนะครับท่าน ขอบคุณครับท่านประธาน
เขาเขาเลือกกันเองนะท่านสมชายเขาเลือกกันเอง
เข้าใจครับ แต่มันแปลกประหลาด จังหวัดร้อยเอ็ดไม่มีคนดีเลยใช่ไหม ท่านประธานที่เคารพครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมไทยถ้าฝากรัฐบาลนี้แหละครับ แก้สิ่งเหล่านี้ต้องแก้ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นนะครับ ทำยังไงก็ได้ ให้เด็กนั้นเติบโตขึ้นมาว่าการทำงานค่าของคนอยู่ที่ผลของงานจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นแบบนี้ แบบที่ผมยกตัวอย่างเรื่องสว นะฮะ คนจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่มีคนเก่งเลยเหรอ ร้อยเอ็ดไม่มีคนเก่งเลยเหรอ สระแก้วไม่มีคนเก่งเลยเหรอมีแต่เทวดาบุรีรัมย์เหรอครับท่านประธาน ที่
ท่านประธานครับซ้ำซากครับท่านประธาน
ท่าน ท่าน ท่านประธานสโมสรนะเขาเขาบอกท่านเป็นเทวดาไม่เสียหายตรงไหนเลยครับ
ครับ ครับผม กราบเรียนท่านประธานที่เคารพเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ต้องอย่างนี้ครับ ซ้ำซากครั้งที่สองครับท่านประธาน อยากจะให้เชิญท่านสมชายออกไปจากห้องของสภาแห่งนี้ครับ ท่านประธานคงทราบว่าสีนี้คือต้องไงฮะต้องเชิญออกแล้วนะครับ นะครับผมอยากจะฝากท่านประธานนิดนึง ถ้าพูดไม่เข้าท่า ผมเดี๋ยวใบหน้ามันจะไม่อยู่กับที่นะครับท่านประธาน
โอ้โหท่านประธาน
ฝากไปนิดนึงครับ
พูดอย่างนี้ได้ยังไงนี่จะเปิดกันใช่ไหมพวกเราพวกเราเอาดิ
เอาดิเอาเอาเลยเอาเลย
เอาดิ เอา
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประชาชนดูอยู่ปิดประชุมปิดประชุม ปิดประชุม ปิดประชุม ปิดประชุม
น้องหญิงนี่ครับล่าสุดเธอไปปลดปล่อย ดวงวิญญาณของไดโนเสาร์
เรื่องใหญ่มากนะ
เธอช่วยครับพลังงานไดโนเสาร์ที่ตกค้างอยู่ ร่างเก็บไว้ที่นี่ วิญญาณเก็บไว้บนโลกใบนี้ เธอไปส่งวิญญาณดูเธอส่งวิญญาณไดโนเสาร์ครับ
ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดลบันดาลสัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด ให้ถอนรักโลภโกรธหลงแล้วก็ปล่อยวางนะ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลให้บุญแก่ข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้พ้นจากภัยด้วยเถิด สาธุ
ทุกอย่างจะดีเอง
อ่ะ สา
สาธุ ทุกอย่างจะดีเอง
สภาทอล์ค